แล้วก็ประสานงานขอบคุณแม่บ้านทุกๆท่านเนาะนะครับ ที่เขาเรียกว่า ทำอาหารอร่อยๆให้เรากินนะครับ ขอบคุณ แม่ๆทุกครอบครัวเลยที่ดูแลลูกเป็นอย่างดีเนาะให้ชุดแพงๆเบสาเหว่าเด็กดีเนาะดูแลเรื่องอาหารการกินอยู่ส่งจนแบบหลับนอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่นี่ที่เป็นครูให้กับพวกเราเนาะในฐานะที่เป็นนักมนุษยวิทยานะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสมาเรียนรู้ตรงนี้ร่วมกันบ่อยๆ แล้วเห็นชาวบ้านที่นี่ยังแบบดำรงวิถีของตัวเองเนาะไว้อย่างแบบมั่นคงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะนอกจากให้พวกเราขอบคุณเนาะนะครับ ขอบคุณชาวบ้านทุกคน
คำอาจารย์หนึ่งสองสามขอบคุณเป็นทางการขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทีมงานเนาะพี่วินัยนะครับพี่วินัยนะครับ ประธานตึงพี่ปุ๊แล้วก็พี่
เล็ก
เล็กนะครับ ที่ดูแลเราตลอด นะครับทริปเลยเนาะแล้วก็ช่วยในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนาะของให้พวกเราได้ present ได้นำเสนอได้ผ่อนคลายกันนะครับ แล้วก็อยากให้ตัวแทนนักศึกษาท่านหนึ่งคนเนาะ
ได้จ้ะ
มา
เอาคนไหนดี
ใครเอาคนไหนดีตัวแทนนักศึกษา บอกคุณพิมพ์ฮะ ทีมนักศึกษานะครับทีมนักศึกษานะครับ
เฮ้ยเป็นไงอ่ะเอา มีหัวเราะด้วย
พวกหนูก็อยากจะขอบคุณนะคะที่ให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่น แล้วก็ ทำอาหารอร่อยอร่อยให้พวกเรากิน แล้วก็ ให้พวกเราหลับให้พวกเราแบบที่พักที่หลับให้พวกเราหลับสบาย แล้วก็ขอบคุณลุงอาคารนะคะ เพื่อนมาบอกว่าแบบห้องน้ำลุงอาคารก็มาล้างให้พวกเราค่ะที่จริงพวกเราน่าจะเป็นคนทำความสะอาดเอง
แฟนลุงอาคารแฟนลุงอาคาร
ตี 3ลุงอาคารมาล้างห้องน้ำให้ ขอบคุณลุงอาคารนะคะที่ ช่วยเหลือแล้วก็ให้พวกเราแบบ สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ขอบคุณ พี่ๆป้าๆทุกคนนะคะ ที่คอยต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็หวังว่ากลุ่มต่อไปมาค่ะ ก็หวังว่าพวกเขาจะได้รับประสบการณ์ดีๆเหมือนที่พวกเราได้รับค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ถ่ายรูปเป็นประวัติศาสตร์
น้องๆและก็คณะอาจารย์แล้วก็ ทีมงาน คือนอกจาก เรารวยน้ำใจคือน้ำใจของเราคือเราตอบแทนด้วยน้ำใจของพี่น้องว่าความรู้สึกของพี่น้อง ที่เข้ามาว่าเป็นยังไงน้องๆมีความสุขแค่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าป้าน้าอาก็มีความสุขคืออันนั้นคือมอบให้จากใจจากวิญญาณจากพี่น้องค่ะ ค่ะอย่างน้อยเรื่องแค่นี้
อ่ะเอาลงทานกินลงทานแล้วกัน
ขอกราบสวัสดี และลูกๆหลานๆที่มาเรียนรู้ในครั้งนี้ ว่ามีความภาคภูมิใจทุกๆฝ่ายเลยทั้งฝ่าย ลุงและก็ฝ่ายทั้งลูกๆด้วย และคณะอาจารย์ด้วย ตอนนี้ก็ผมก็ยินดีที่จะต้องรับ ทุกคณะที่จะมา ว่าจะมากี่ครั้งดูอาคารก็จะต้องรับแบบนี้แหละเพราะวิถีชีวิตเราก็
อากาศก็ดี
ดูแลกันแบบนี้ เราคุ้นเคยดูแลทุกคณะก็ดูแลแบบนี้แหละต้องรับแบบนี้แหละ แต่ว่าถ้าจะมีอะไรสิ่งที่ดีกว่านี้ก็ลุงก็อยากจะทำ อยากจะให้มันดีกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามัน มีแค่นี้ก็เราก็ดูแลแค่นี้เราก็ทำแค่นี้นะครับ ว่าขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ครอบครัวอบอุ่น ครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เจ้าวัดคุ้มครอง เจดีย์เจ้าวัดคุ้มครองเทวดาคุ้มครองฟ้าดินคุ้มครองนะครับทุกท่านเลยขอให้ปลอดภัย อยู่ดีมีสุข ครับสวัสดีครับ
หาเสียงนะเนี่ย
ไม่ได้มาหาเสียงนะวันนี้ ผมในนาม ประธานกลุ่ม ประธานชมรมกลุ่ม We Are The One Original Group ที่ซึ่งเราได้เคยมา ทำกิจกรรม ในหมู่บ้านของเรามาหนึ่งครั้งแล้วที่ว่าเป็นกิจกรรมที่เรา สร้างไอ้ตัวอาคารตรงนี้นะเป็นศูนย์เรียนรู้อะไรพวกนี้ที่ให้ทั้งหมู่บ้านได้ใช้ประโยชน์
ครับ
ได้ใช้สอยกันมาก็ประมาณ5 ปีแล้วมั้ง
5 ปีแล้วครับ
ในนามของผมคือเป็น ประธานกลุ่มได้นำเพื่อนๆร่วมกันบริจาคเงินสมทบอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรมากเพราะมาทุกปีอยู่แล้วผมจะมาเยี่ยมเยียน กันอยู่เรื่อยเดี๋ยวก็ไม่แน่นะโครงการข้างหน้าที่คุยกับนะลุงอาคารไว้นะว่าอาจจะซ่อมบูรณะอะไรตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวดูจัดสรรปันส่วนเรื่องงบเรื่องอะไรกัน แล้วทางโรงอาหารก็อาจจะมีส่วนที่ว่าเราจะต้อง ปรับปรุงบ้างเล็กๆน้อยๆทุกปีอยู่แล้วที่ผมมาเดี๋ยวก็ วันนี้ก็มียา
ครับครับ
เล็กๆน้อยๆมาเสริมในตู้ยา
ครับได้
สามัญประจำบ้าน
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ ผม ในนามกลุ่มแล้วกันจะมาช่วยสมทบทุน
ครับ อ๋อ
ช่วยค่าไฟค่าอะไรกับน้าอังคารนะไว้ค่าใช้จ่าย
อ๋อ ครับครับครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นงบ แค่นี้ครับผมไม่มีอะไรมากเพราะว่าเจอกับน้าอังคารกันบ่อยๆ
ครับ <laughs> อยู่ด้วยกันมาตลอดเป็น